ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ส่งบี้ที่สนามบินเมื่อกี้เลยสดๆร้อน
ใช่ ก็ นะ ก็ดีใจกับเขานะที่เขาได้แบบไปทำตามความฝันที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียดายที่วันนี้มารับรางวัลเขาไม่ได้มาด้วยกันเพราะว่ารายการก็เป็นรายการที่เราสร้างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เสียดายแต่ว่าจะคิดถึงไหมก็คงคิดถึงมาก เพราะว่าเราไม่เคยห่างกันเลยอ่ะ
ใจหายไหมพี่เพราะว่ามัน3 เดือนเลยนะที่เขาต้องไปอยู่คนเดียวแล้วเราก็ดูแลลูกสอง
ก็ใจหายแต่ว่า กิ๊บคิดว่าเขาคงน่าจะหาเวลากลับมาบ้าง ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่อะไรตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอุตส่าห์ไปทำงานอะไปทำงานที่เขาชอบเราก็ให้ กำลังใจเขามากกว่า
มันมีช็อตลาหรือพูดอะไรกับน้องไหมคะคุณพ่อ
พ่อเขาคิดถึงลูกมากอยู่แล้วเขาก็หอมเขาก็กอดเขาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกแต่ว่าดูแลหม่ามี้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยดูแลหม่ามี้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
เขาจะกลับมาบ้างไหม
อะไรนะที่เรา บินไปหาไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนสวยหรือเปล่าช้อปปิ้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีแผน
กันดารมากก็ขอให้ผัวสู้ต่อไป
เขาจะมีเวลากลับมาหากินไหมหรือว่า
ก็เขาก็พยายามจะหาเวลากลับมาอยู่แล้วคงคิดถึงลูกมากใช่ไหมคะเปา ใช่ไหมคะป๊าป๊าล่ะคะเปาคิดถึงป๊าป๊าไหมคะ ป๊าป๊าไหมลูกป๊าป๊าไหม
กิ๊บกับ
พยายามไม่ร้องเพราะว่าถ้าเราร้องเขาน่าจะเป็นห่วงมากเพราะบี้เขาเป็นห่วงเรามากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจะไม่ร้องไห้แล้วก็ ทำให้เขาสบายใจที่สุดเพราะว่าเราอยากให้เขาโฟกัสกับงานตรงนั้น
เราต้องปรับตัวเยอะไหมเพราะว่าพี่เขาไปตั้ง3 เดือน
ก็ไม่เยอะหรอกเรามี ทำอะไรกัน
ไม่แล้วเปาเข้าใจไหมว่าพ่อเขาไม่อยู่
คงไม่รู้หรอกเพราะว่ากิ๊บบอกกับบี้เราสัญญากันไว้ว่าเราจะทำให้ลูกไม่รู้ คือเราจะให้ FaceTime มาทุกวันแล้วเดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาล้มลุกที่บ้านจะเอาหน้าพ่อนางมาติดไว้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะพยายามทำให้เหมือนว่าบี้ไม่ได้หายไปไหน
พี่กิ๊บรับมือยังไงบ้างกับการที่แบบหลังจากนี้ต้องเป็นเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ยังไงเพราะปกติกิ๊บก็เลี้ยงลูกอยู่แล้วกิ๊บก็เลี้ยงลูกเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบี้เขาก็จะช่วยเลี้ยงเราก็แค่จะแบบขาดคนช่วยไปบ้างแต่ว่าเราก็มีญาติญาติเยอะมีคนช่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจว่าจะไปอยู่นู่น3 เดือนนะคะเขาตัดสินใจลำบากที่เขามีครอบครัวมีลูก
ค่ะ ใช่ลำบากลำบากเพราะว่าเขาจริงๆตอนแรกเขาก็ลังเลระหว่างความฝันที่ชอบ
กิ๊บ
กับสิ่งที่เขาจะต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ข้อความ เราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนเราตั้งใจเขียนให้บี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งใจเขียนให้สามีเท่านั้นค่ะไม่ได้หมายถึงใครเลยจริงๆรักสามีมากผัวไม่อยู่ยิ่งต้องบอกว่ารักผัวมากตอนนี้ผัวไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่ผัวแค่สั่งติดกล้องทั่วบ้านจนถึงเตียงนอนแค่นั้นเอง
มีข่มขู่สามีไหมคะว่าแบบไปไกลระวังนะสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะรู้ว่าบี้เป็นคนเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรคิดว่าเขาไม่มีเวลาโอ๊ยเปาอย่าตดสิลูก ใครนั่งอยู่ตรงนี้ระวังนะ เขารู้ตัวอยู่แล้วเขาทำอะไรแล้วเขาก็คิดว่าเขาคงไม่มีเวลาที่แบบจะไปใช่เพราะแล้วเราก็บอกเขาไว้แล้วว่าเราไว้ใจนะเราถึงให้ไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะทำหน้าที่ได้ดีนะลูกค้าไม่เป็นไรค่ะลูก ทั่วบ้านเลยค่ะคุณ โจรอย่าคิดได้ขึ้นค่ะคุณไปไหนไม่รอดเลยจริงๆเมียยังไปไหนไม่รอดเลยค่ะคุณ
เรียกว่าตอนนี้กิ๊บอาจจะไม่รับงานวงการเพราะว่าเลี้ยงเปาเป็นหลักก่อน
ก็รับประมาณหนึ่งเท่าที่รับได้แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะรับมากเพราะว่าตอนนี้เปาเปาเริ่มแบบต้องเรียนรู้เยอะแยะต้องไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บก็เลยจะค่อนข้างใส่ใจกับเขามาก โอเค ใครไม่ได้ถามอะไรก็ไปถามวันงานอีเวนต์แล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องเปิดแฟลชอ่ะไม่เปิดแฟลช มืดนะมืดมืดมืด เปา เปาดูแม่เลย I love เปาเปาเปา เปาเปามาเลย แสงมันบังหน้าน้อง
ถอยออกมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
โอเคโอเคขอสว่างนิดนึงถอยหน่อยเปา
น่าจะกิน
เปาทางนู้นลูก
ติ๊กตัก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 ยิ้มสวย สวยก็สวยจริง
อีกรูปนะครับเป่าเป่าลูกเป่าเป่า เป่าเป่า ต้องนี้ครับเป่าเป่า
เปาดูเต่านี่ดูเต่านี่
กิ๊บมองนี่กิ๊บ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 
กิ๊บกิ๊บลูกมองกิ๊บ
อ่ะกิ๊บกิ๊บเอี้ยวเอี้ยวตัวมาเออมาเออตรงนี้นะ
เปาเปาดูเต่านี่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 โอ้โหทั้งลูกทั้งรางวัล